แพ็คเพชรไม่พอกันใช่ไหม ถ้าคุณอยากได้แพ็คเพชรเพิ่มในการเอาไปกระหน่ำกดกาชากัน ตอนนี้ Mellotopup มีบริการเติมเกม Zenless Zone Zero แล้ว บริการเติมแบบ UID แพ็คถูกเติมไวปลอดภัย หากใครสนใจก็แอดไลน์หรือทักไปทางเพจได้เลย สามารถไปใช้บริการกันได้แล้วนะครับ ตัวละคร support ที่เรียกได้ว่ามีการ buff พลังโจมตีระดับเบนเน็ตแทบจะเป็นเบนเน็ตแห่ง Zenless Zone Zero อยู่แล้วเกริ่นมาขนาดนี้มันจะโหดมากแค่ไหน มารับชมกันใน Soukaku Character Guide Soukaku เนี่ยเป็นสาย support ธาตุน้ำแข็งนะครับ ซึ่ง buff ที่ Soukaku สามารถแจกได้เนี่ยจะเป็น buff พลังโจมตี ซึ่งเป็น buff พลังโจมตีที่เยอะที่สุดในเกม แต่ว่ามีเงื่อนไขที่คุณจะต้องทำให้ได้ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ buff พลังโจมตีซึ่งที่ผมบอกว่ามันเป็นเบนเน็ตเนี่ย เพราะว่ามัน buff พลังโจมตีแฟลตได้ราวๆประมาณ 1,000 หน่วยเลย แต่อีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณเล่นทีมน้ำแข็งเนี่ยตัวนี้ก็มี buff โบนัสน้ำแข็งให้ด้วย แถมถ้าคุณมีกลุ่มดาวเนี่ยมีลดต้านน้ำแข็งให้อีก อันนี้คือแทบจะครบเครื่องแล้วนะสำหรับคนที่จะเล่นทีมน้ำแข็ง แต่ถึงอย่างนั้นก็คือคุณสามารถเอาโยกไปเล่นเป็น DPS ได้เหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยววันนี้มี showcase ให้ดู การโจมตีปกติของ Soukaku เนี่ยตีเป็นความเสียหายกายภาพมากสุดทั้งหมด 3 ขั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยู่ในสถานะที่เรียกว่า Frost Banner สถานะนี้จะทำให้การโจมตีปกติของ Soukaku เนี่ยเร็วขึ้น แล้วก็ตีเป็นความเสียหายธาตุน้ำแข็ง ซึ่งสถานะ Frost Banner เนี่ยใช้งานยังไง หรือเข้ามาในสถานะนี้ยังไง ต้องมาดูกันต่อที่สกิลพิเศษ สกิลพิเศษ Soukaku เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณกดแบบไม่มีพลังงานเนี่ย มันจะเป็นการใช้ป้ายที่น้องถือเนี่ยพัดทำ damage ไปด้านหน้าเพื่อความเสียหายธาตุน้ำแข็ง แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีพลังงานมากพอที่จะกด ซึ่งมันใช้ประมาณ 60 หน่วย เพื่อที่จะสามารถกดสกิลแบบพิเศษ X ได้ แต่เมื่อคุณกดไปแล้วเนี่ยน้องจะใช้พลังงานแค่ 30 หน่วยเท่านั้น ในการกดพัดต่อเนื่อง เพราะงั้นถ้าเกิดว่าพลังงานคุณเต็มหลอดเนี่ยคุณสามารถพัดต่อเนื่องได้ประมาณ 4 รอบ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกันครับ พัดความเสียหายธาตุน้ำแข็งไปด้านหน้า ความแรงมากขึ้นกว่าเดิม และถ้าเกิดว่าคุณกดแบบมีพลังงานเนี่ยมันจะทำให้ตัว Soukaku เนี่ยได้ stack ที่เรียกว่า Vertex คุณดูที่ซ้ายบนใต้รูปของน้องก็คือมันจะมี stack อยู่ 3 stack แต่ละครั้งที่คุณกดสกิลพิเศษ X ในการพัดใส่มอนเนี่ยมันจะได้ stack Vertex ตรงนี้ 1 stack ถ้าเกิดว่าได้เต็มครบ 3 stack เมื่อไหร่เนี่ยไฟมันก็จะลุกนั่นเอง โดยในขณะที่คุณกำลังใช้สกิลพิเศษ X หรือสกิลพิเศษแบบธรรมดาเพื่อพัด damage ไปด้านหน้าเนี่ยคุณจะไม่ได้เป็นอมตะ แต่ว่าคุณจะมีกันชะงักให้ และ Soukaku ก็จะได้รับความเสียหายน้อยลง 40% นั่นเอง อีกอย่างหนึ่งของสกิลพิเศษของ Soukaku เนี่ยคือคุณสามารถกดค้างได้ เมื่อคุณกดสกิลค้างไม่ว่าจะพลังงานเต็ม หรือพลังงานไม่เต็มมันจะออกแบบเดียวกัน เพราะว่าการกดสกิลค้างของ Soukaku มันไม่ใช้พลังงานนะครับ มันจะเป็นการปักอาวุธลงที่พื้นแล้วก็กางออกท่านี้คือ Fly the Flag โดยถ้าเกิดว่าคุณใช้ Fly the Flag ในขณะที่มี stack Vortex ครบ 3 ขั้นเนี่ย พอน้องกางป้ายออกปุ๊บเนี่ย มันจะกิน stack Vortex ทั้งหมด 3 stack แล้วก็เข้าสู่สถานะ Frost Banner ทำให้การโจมตีปกติของคุณกลายเป็นธาตุน้ำแข็ง ซึ่งสถานะ Frost Banner เนี่ยแบบไม่ได้ปลดดาวเนี่ย มันสามารถใช้ต่อเนื่องได้ทั้งหมด 45 วินาที หรือตีไปทั้งหมด 6 ครั้ง ถ้าเกิด Soukaku มีการโจมตีทั้งหมด 3 ขั้นในตีปกติ คุณก็ตีปกติวนได้ 2 รอบนั่นแหละ เพราะครบ 6 พอดี ส่วน stack Vortex เนี่ย นอกจากที่จะได้รับจากสกิลพิเศษ X แล้วเนี่ย เมื่อคุณปล่อยสกิล chain หรือคุณปล่อยท่าไม้ตาย ก็จะได้ stack Vortex เหมือนกัน การใช้สกิลต่อเนื่องหรือการ chain ออกมาเนี่ย มันก็จะได้ stack Vortex เนี่ยแค่ 1 ขั้นเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณกด ultimate เนี่ย คุณจะได้ stack Vortex เนี่ยเต็ม 3 ขั้นทันที ถัดมาคือสกิลต่อเนื่องหรือสกิล chain สกิล chain พอมอนเบรกปุ๊บ ถ้าคุณสลับมาเป็น Soukaku เนี่ย น้องจะทำการหมุนทำ damage แบบต่อเนื่อง และใน hit สุดท้ายเนี่ย น้องจะทำการกางป้ายแล้วก็ใช้สกิล Fly the Flag นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณใช้ chain ในขณะที่มี stack Vortex ได้เต็มเนี่ย แล้วพอฮิตสุดท้ายออกเนี่ยน้องกางป้ายปุ๊บ มันจะถือว่าเป็นการใช้ Fly the Flag ไปเลย แล้วมันจะทำการกิน stack Vortex ไปทันที ไม่ต้องกดสกิลพิเศษค้างเพื่อใช้ Fly the Flag เอง คุณใช้ chain เพื่อกิน stack ก็ได้ Ultimate เนี่ยสกิลมันคือสกิลเดียวกับสกิลต่อเนื่องแต่แรงกว่านั่นแหละ เมื่อคุณกดปุ๊บเนี่ยน้องจะใช้สกิลแบบสกิลต่อเนื่องเลย แต่ว่าพอกดใช้ไปแล้วเนี่ยคุณจะได้ stack Vortex เต็ม 3 อันพอดีไง แล้วหลังจากนั้นพอน้องใช้ Fly the Flag มันจะทำการกิน stack ไปเลย เพราะงั้นกด ulti ครั้งเดียวก็คือได้ Frost Banner แน่นอน และถ้าเกิดว่า Soukaku กด ulti เนี่ย Soukaku จะเข้าสู่สถานะ Mask ซึ่งจะทำให้น้องเนี่ยใส่หน้ากาก ซึ่งในขณะที่ใส่หน้ากากอยู่เนี่ย Soukaku จะได้ cri rate เพิ่มขึ้น 15%ต่อเนื่อง 15 วินาที อันนี้ถือว่าโคตรดีเลยสำหรับคนที่อยากจะเล่น Soukaku เป็นตัว damage เนี่ย cri rate 15 ช่วยคุณได้เยอะมากๆ แต่พูดมาถึงขนาดนี้ยังไม่ได้พูดถึงสกิล buff เลยคุณจะสังเกตเห็นว่าทั้งตีปกติทั้งสกิลพิเศษ ทั้ง ulti ทั้ง chain เนี่ยมันเป็นการทำ damage หมดเลย ซึ่งใช่ครับตัวนี้มันเล่นเป็น damage ได้อย่างที่ผมบอก แต่สกิล peak จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ passive หลัก passive หลักของ Soukaku เนี่ยคือเมื่อคุณใช้สกิล Fly the Flag เนี่ย Soukaku จะเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองสูงสุด 20%ถ้าเกิดว่าคุณอัพ passive ถึงขั้น F อะนะ ซึ่งพลังโจมตีที่จะได้จากสกิลนี้เนี่ยจะไม่เกิน 500 แต้มหรือ 500 หน่วยนั่นเอง เป็น Flat ATK นะ โดยที่เมื่อคุณปล่อย Fly the Flag และมีการใช้ Stack Vortex เนี่ยเอฟเฟกนี้จะทวีคูณครับ จากที่ buff พลังโจมตีให้ตัวเอง 20%มันจะกลายเป็น 40%จากสูงสุดไม่เกินพลังโจมตีแฟลต500 หน่วยเนี่ยกลายเป็นไม่เกิน 1,000 หน่วย และถ้าเกิดว่าตัวละครในทีมเข้าสู่สนาม ผ่านการ support รวดเร็วที่มันขึ้นว่า assist ขวาล่างหรือการใช้สกิลต่อเนื่องที่เกิดจากสกิล Fly the Flag เนี่ยเอฟเฟกต์ buff นี้จะส่งไปยังตัวละครถัดไปที่สลับเข้ามาด้วย อย่างเช่นคุณใช้เอเลนเบรกแล้วคุณเอา Soukaku ออกมา chain แล้วก็ตั้งสกิล Fly the Flag Soukaku จะได้ buff พลังโจมตี 40%แล้วพอเมื่อคุณสลับตัวกลับไปเป็นเอเลนผ่านการ support รวดเร็วหรือสกิลต่อเนื่องเนี่ยเอเลนก็จะได้ buff พลังโจมตี 40%ไปด้วย ซึ่งไอสูงสุดไม่เกิน 1,000 หน่วยเนี่ยนี่คือของจริงเลย ก็คือถ้าเกิดว่าคุณทำพลังโจมตีได้เข้าเงื่อนไขมันเนี่ยเอเลนได้พลังโจมตี 1,000 หน่วยจริงๆนะเพราะงี้ไง Soukaku ถึงเป็นเบนเน็ตแห่ง Zenless Zone Zero แต่ขอเตือนอย่างหนึ่งคือมันได้เฉพาะตัวละครถัดไปที่สลับต่อจาก Soukaku หลังจากใช้ Fly the Flag เท่านั้นนะ ถ้าคุณสลับผิด buff พลังโจมตี 40%ตรงนี้จะไปอยู่ผิดตัวได้ โดยที่ passive นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอัพถึงขั้น F เนี่ยซึ่งตอนนี้คงยังไม่มีใครถึงหรอกเข้าใจ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอัพถึงขั้น F เนี่ยคุณต้องทำพลังโจมตีเท่าไหร่ ถึงจะ buff พลังโจมตีให้เพื่อนได้ถึง 1,000 หน่วยเป๊ะๆคุณจะต้องทำพลังโจมตีของ Soukaku รวมเนี่ยรวมแล้วให้มันได้ 2,500 ครับ แต่อันนี้ผมเกินไปแล้วนะ ฉะนั้นถ้าในอนาคตอัพถึง F เนี่ยเราควรจะลดพลังโจมตีลงมาแล้วก็ไปใส่อย่างอื่นบ้าง เพราะว่าแค่ 2,500 ก็คือ buff เพื่อนได้สุดละ 1,000 หน่วย ฉะนั้นถ้าใครจะเอาไป sup ก็เราก็เอาพลังโจมตีรวมให้ได้แค่ 2,500 ก็พอแล้วสำหรับตัวนี้อย่างอื่นไม่ต้องสนเลยก็ได้ ขอพลังโจมตีรวม 2,500 คือจบ ที่เหลือก็แค่ buff ให้ถูกแค่นั้นเอง ต่อไปคือความสามารถแบบทีม ถ้าเกิดว่าตัวละครในทีมมีตัวละครธาตุเดียวกันที่เป็นธาตุน้ำแข็ง หรืออยู่ฝ่ายเดียวกับตัวเอง ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเนาะ เมื่อ Soukaku ใช้ stack Vortex จากการปล่อย Fly the Flag เนี่ย ทั้งทีมจะได้ความเสียหายน้ำแข็งเพิ่มขึ้น 20%ต่อเนื่อง 22 วินาที ทีนี้มาดูกลุ่มดาวที่น่าปลดกันบ้าง C1 คือถ้าเกิดว่าคุณทำให้เกิด Passive หลักหรือ Passive ทีมของ Soukaku ระยะเวลาต่อเนื่องของ Effect Buff จะเพิ่มอีก 8 วินาที จากปกติที่คุณ buff พลังโจมตีให้ตัวเองกับตัวละครถัดไปที่สลับเข้ามา 22 วินาที กับโบนัสน้ำแข็ง 22 วินาทีเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมี C1 buff มันจะกลายเป็น 30 วินาทีทั้ง 2 อย่างเลย ถัดมาคือ C2 เมื่อคุณทำการโจมตีปกติพุ่งตีหลบหลีกสวนกลับ support รวดเร็วเนี่ยมีโอกาส 15% ที่ Soukaku จะได้รับ stack Vortex 1ขั้น โดย 1 วิเนี่ยสามารถเกิดได้แค่ 1 รอบเท่านั้น ถ้าเกิดว่า Vortex เนี่ยถึง stack สูงสุดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าได้รับอีก จะได้เป็นพลังงาน 1.2 แต้มแทน ซึ่งอันนี้ใช้งานกับคนที่ส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะใช้เป็น DPS หลักครับถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็น Support เนี่ยกลุ่มดาวนี้แทบไม่ได้ใช้เลย C4 เนี่ยคือเมื่อการโจมตี Fly the Flag เนี่ยโดนศัตรู ความต้านทานน้ำแข็งของเป้าหมายลดลง 10% 8 วินาที แต่ว่ามันอยู่แค่ 8 วินาที ฉะนั้นมันไม่ได้นานมาก แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ร่วมกับไลเคออนที่ลดอยู่แล้ว 25%เนี่ย มันจะกลายเป็นลดต้านน้ำแข็ง 65% ซึ่งมอนแม่งกลายเป็นกระดาษไปเลย ถัดมาคือ C6 นะครับ C6 คือในสถานะ Frost Banner เนี่ยจำนวนครั้งที่ใช้ได้ของการโจมตีปกติที่เสริมพลังเป็นธาตุน้ำแข็งเนี่ยมันจะกลายเป็นเพิ่มเป็น 12 รอบ และการสร้างความเสียหายจากการโจมตีปกติเป็นธาตุน้ำแข็งเนี่ยจะแรงขึ้น 45% โบนัส DMG ซึ่งแนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากเล่น DPS จริงๆอ่ะคุณจะต้องมี C6 การเล่น DPS มันถึงจะทำ damage ได้เยอะแล้วก็แรง ไม่งั้นมันจะทำ damage ได้ค่อนข้างสั้น และก็เบาลงระดับหนึ่งเลย ฉะนั้นแนะนำว่าอยากเล่น DPS มี C6 ก่อนค่อยเล่นครับ หรือถ้าใครอยากเล่นเลยก็ไม่ได้ห้ามหรอกก็แล้วแต่ ทีนี้มาดู W Engine ของสาย Support กัน ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดถึงแม้คุณอยากจะเล่นเป็น DPS เนี่ย มันก็ไม่มีอาวุธ cri rate ให้คุณนะครับ แต่อาวุธที่เหมาะที่สุดก็คือ W Engine ประจำตัว อันนี้จะบวกเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้โบนัสน้ำแข็ง 15%หลังจากที่คุณปล่อยสกิลพิเศษ X เนี่ย ทั้งทีมจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 2% stack ได้สูงสุด 4 ขั้นก็คือ 8%นั่นแหละ และถึงแม้คุณจะอยากเล่นเป็นสาย damage เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอันที่เหมาะที่สุดอยู่ดี เพราะว่ามันไม่มีอันไหนที่จะทำให้แรงมากกว่าอันนี้แล้วครับ อันนี้แหละดีสุดละ หรือถ้าคุณไม่ได้สนเรื่องการทำ damage ของ Soukaku เลย แล้วคุณทำพลังโจมตีให้ถึง 2,500 ได้แล้วเนี่ย คุณจะมาใช้เป็น Slice of Time แทนก็ได้ มันจะได้ทำให้ทีมเนี่ยกด ulti ได้เร็วขึ้นนั่นเอง อันนี้แล้วแต่นะ แต่ผมก็ยังเชียร์อาวุธประจำตัวอยู่ เพราะว่ามันก็ยังมี buff พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ให้ถึงแม้จะน้อยไปหน่อยก็ตาม ถัดมาก็คือ Disk Drive Disc สำหรับสาย Support เนี่ยแน่นอนว่าเป็นเซต Swing Jazz 2 ชิ้นฟื้นฟูพลังงาน 20% 4 ชิ้นคือสกิลต่อเนื่อง หรือ Ultimate เวลาคุณใช้งานเนี่ยทั้งทีมจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 15% 12 วินาที ซึ่งแน่นอนว่าตัว support ที่จะเอามาแค่ buff ทีมเนี่ยคุณใส่เซตนี้เนี่ยแหละดีที่สุดละมันเป็นการเพิ่ม damage ให้ตัว damage ได้ดีที่สุดแล้วครับ ส่วนอีก 2 ชิ้นคุณจะใส่เป็นอะไรก็แล้วแต่ครับ ใส่เป็น cri rate ใส่เป็นอะไรก็ได้ อันนี้ไม่ซีเลยแบบไม่ซีจริง ๆ หรือถ้าคุณโหยหาแบบว่าพลังโจมตี คุณก็ใส่เป็นเซตพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์2ชิ้นก็ได้ครับ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาย damage แน่นอนว่าคุณก็ต้องเลือกใส่เป็น Disc โบนัสธาตุครับ 2 ชิ้นได้โบนัสธาตุน้ำแข็ง 10% 4 ชิ้นการโจมตีปกติกับการพุ่งโจมตีเนี่ยเพิ่มความเสียหายขึ้น 20%และก็ถ้าเกิดว่าในทีมมีการแช่แข็งศัตรู หรือมีทำให้น้ำแข็งแตกเนี่ย buff นี้จะเพิ่มอีก 20 เป็น 40%นั่นเองฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากเล่น DPS ก็ใส่เซตนี้เนาะ Polar Metal เนี่ย ส่วนอีก 2 ชิ้นที่เหลือก็ใส่เป็น cri ครับ จะได้ติดง่ายๆเนาะทีนี้มาดู main stat ของ Disk Drive กันก่อนเนาะฝั่งขวาเหมือนเดิมนะครับ main stat แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยชิ้น 4 ATK เปอร์เซ็นต์ชิ้น 5 ATK เปอร์เซ็นต์ชิ้น 6 ATK เปอร์เซ็นต์แต่เดี๋ยวก่อน แต่ถ้าเกิดว่าพลังโจมตีรวมเนี่ยคุณถึง 2,500 แล้ว คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเปลี่ยนชิ้นไหน ถ้าเป็นชิ้น 4 คุณก็เปลี่ยนไปเป็น cri rate ถ้าเป็นชิ้น 5 คุณก็เปลี่ยนไปเป็นโบนัสน้ำแข็ง ถ้าเป็นชิ้น 6 คุณก็เปลี่ยนไปเป็นฟื้นฟูพลังงาน ซึ่งจะเปลี่ยนอันไหนก็ได้แล้วแต่เพราะว่าพอคุณมาในตำแหน่ง support เนี่ยการทำ damage ของคุณมันจะไม่ได้แรงมากอยู่แล้ว แต่ถ้าให้แนะนำคือก็น่าจะเป็น cri rate ไม่ก็โบนัสน้ำแข็งนั่นแหละ มีชิ้นไหนก็เอาชิ้นนั้นนั่นแหละครับ แต่เป็นในกรณีที่คุณอัพสกิลถึงขั้น F แล้วก็พลังโจมตีรวมคุณเกิน 2,500 นะ ถึงจะแนะนำให้เปลี่ยน แต่ถ้าเกิดว่าอย่างตอนนี้เราอัพถึงได้แค่ขั้น D ใช่ไหมการ buff พลังโจมตีมันยังไม่ถึง 20%พอทวีคูณก็ยังไม่ถึง 50% มันอาจจะต้องใช้เกิน 2,500 ไปก่อน อย่างของผมตอนนี้ที่มีก็คือ 2,600 แล้วเดี๋ยวพอในอนาคตอัพเต็มเนี่ยค่อยเปลี่ยนค่อยว่ากันก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นสาย damage เนี่ยชิ้น 4 ให้คุณใช้เป็น cri rate ไม่งั้นคุณจะมี cri rate ใช้งานน้อยมากๆ คุณสามารถใช้เป็น cri damage ได้แต่ว่าคุณมี disc 6 ชิ้นเนี่ยคุณจะต้องหา cri rate ใน sub stat ของ disc เท่านั้น และทำให้ cri rate รวมเนี่ยมันอยู่ประมาณ 50%แล้วกด ulti buff จะได้ 65 พอดี ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็โอเคที่จะใส่ cri damage แต่ถ้าไม่ก็ใส่ cri rate นะครับ ส่วนชิ้น 5 เนี่ยใส่เป็นโบนัสน้ำแข็ง แล้วก็ชิ้น 6 เนี่ยใส่เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เนาะ ส่วนการเล่นเป็นทีมของตัวนี้แน่นอนว่าตัวนี้มีการ buff damage เนาะ แล้วก็เป็นตัว support น้ำแข็งที่เรียกได้ว่าขาดไม่ได้เลย อย่างเช่นถ้าคุณเล่นทีมเอเลนเนี่ยคุณก็ควรจะใช้ Soukaku นั่นแหละ เพราะว่า buff มันอวยธาตุน้ำแข็งมากๆ แล้วก็ buff พลังโจมตีมันเยอะที่สุดในเกม ผมลองเทียบ damage ให้เลยแบบชัดๆเลยว่า คุณใช้ Soukaku buff พลังโจมตีได้เต็มขั้นเลย 1,000 หน่วย บวกกับมีลดต้านน้ำแข็งแล้วก็โบนัสน้ำแข็ง 20 กับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยได้แค่โบนัสน้ำแข็งกับลดต้าน แล้วไม่มีพลังโจมตี 1,000 หน่วย damage มันห่างกันเยอะนะครับ ควรจะ buff พลังโจมตีให้พร้อม วิธีเล่นผมไม่อะไรมากละ ขอแค่คุณเก็บ stack Vortex ของ Soukaku ให้เต็ม คุณจะเก็บเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะว่าคุณแค่เอาออกมาปัดสกิลพิเศษ 2 รอบปุ๊บปุ๊บหลังจากนั้นรอมอนล้ม แล้วก็ chain ไปหา Soukaku แล้วก็ chain ไปที่เอเลน แค่นั้นเอเลนก็ได้ buff แล้วก็เล่นต่อได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณอยากเอาไป buff ทีมอื่นเนี่ยอย่างเช่นคุณเล่นเป็นยังไงดีอะทีมที่มี DPS ตัวอื่น คุณก็สามารถเอา Soukaku เนี่ยไป buff พลังโจมตีได้ ยังไงคุณก็ buff ได้เต็มขั้นอ่ะ 1,000 หน่วย มัน buff ได้เยอะสุดในเกมแล้วครับ จริงๆ คุณจะเอาไป buff ทีมไหนก็แล้วแต่ เพราะยังไงมันเป็น passive หลักที่ไม่ได้เกี่ยวกับการใส่ทีมอยู่แล้ว ไอใส่ทีมนั่นคือแค่โบนัสน้ำแข็ง ไม่ได้ใช้เป็นธาตุน้ำแข็งก็ไม่ต้องซีเรียสครับ เอาไปแค่ buff พลังโจมตีก็ได้ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นเป็นตัว damage เนี่ยก็รับรองว่า damage ตัวนี้ก็ไม่แย่เลยครับ แต่อันนี้ของผม C6 นะ เตือนไว้ก่อน ซึ่งทีมที่ดีที่สุดนะตอนนี้เนี่ยเห็นจะเป็น Soukaku กับไลเคออนเนี่ยอยู่ติดกันครับ เพราะว่ายังไงเราก็เป็นธาตุน้ำแข็งไลเคออนลดต้านได้ก็ควรจะใช้อะเนาะ ส่วนฝั่ง Soukaku เนี่ยก็คือ buff ตัวเอง ตีเองไม่ง้อใคร ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยจริงๆก็แล้วแต่ครับ คุณจะใส่เป็นลูซี่ก็ได้ คุณจะใส่เป็นนิโคก็ได้ ถ้าใส่เป็นลูซี่คุณก็จะได้ buff พลังโจมตีอีกประมาณ 600 หน่วยนั่นเอง แต่ว่าอันนี้ผมลองให้ดูไม่ได้สำหรับลูซี่เนาะ เพราะว่าไม่ได้อัพมา ตัวนี้ต้องบอกว่ายังไงตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์แน่นอน พลังโจมตีแฟลต1,000 หน่วยเนี่ยมันระดับเบนเน็ตของแท้เลยนะ เพราะงั้นปั้นไปยังไงคุณก็ได้ใช้ ยิ่งคุณเป็นคนเล่นทีมธาตุน้ำแข็งเนี่ยยังไงคุณก็พลาดไม่ได้สำหรับตัวละครตัวนี้ จนกว่ามันจะมีตัว buff ที่ดีกว่านี้มานะ ซึ่งแน่นอนว่าใน patch นี้ patch หน้าก็ยังไม่มีแน่นอน ฉะนั้นก็ทำไปเลยครับ เอาไป buff พลังโจมตีทีมอะไรก็ได้ buff ระดับเบนเน็ตขนาดนี้ไม่ปั้นเสียดายแย่เลย แถมถ้าใครจะเอาไปเล่นเป็น DPS เนี่ยก็ยังทำได้อะใส่ disc ดีๆหน่อยทำ cri ให้มันติดสัก 50%และ buff จาก ultimate อีกนิดหน่อยก็ตีติด cri ได้แล้ว แถม damage ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยครับ เล่น support ก็ได้เล่น DPS ก็ได้ขนาดนี้สำหรับคนที่ต้องการตัว damage น้ำแข็งแต่ไม่มีน้องฉลาม คุณก็ใช้ตัว support นี่แหละครับ ตีแม่งเลยแรงเหมือนกัน ข้อเสียคือช้าครับ มันเป็นตัว DPS ที่ทำ damage ได้ค่อนข้างช้า แต่ว่าต่อฮิตเนี่ยมันแรง ให้คิดซะว่าน้องเนี่ยเป็นดาบใหญ่ต่อฮิตแรง แต่ว่ามันช้าครับ คนที่ไม่ชอบ gameplay ช้าๆนี่น่าจะไม่ชอบเล่นแหละดูทรงละ แต่คุ้มขนาดนี้ได้ทั้ง sup ได้ทั้ง DPS ก็ไปปั้นเถอะครับ แนะนำวันนี้ก็หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ